นุ่นวรนุชโชว์เล่นโรลเลอร์สเกตพริ้วมาก แถมบรรยากาศเหมือนไม่ใช่เมืองไทย เป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ภรรยาของต๊อดปิติ ทายาทธุรกิจชื่อดังอย่างเบียร์สิงห์ และตอนนี้สาวนุ่นถึงแม้ว่าจะเป็นนางเอกอิสระเต็มตัวแล้ว แต่ในเรื่องความปังต้องบอกเลยว่าเธอโด่งดังแบบสุดๆ สำหรับในตอนนี้สาวนุ่น เธอมีงานอดิเรกเล่นโรลเลอร์สเกตแถมลีลาก็ไม่ธรรมดา อย่างคลิปล่าสุดที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมนั้นต้องบอกเลยว่า เธอเล่นพลิ้วดั่งเจ้าหญิงเลยล่ะค่ะ แถมบรรยากาศก็เหมือนอยู่เกาหลีอีกด้วยค่ะ